มันมีสอง passage ซ้ำกันนะ เพราะฉะนั้น passage ที่ สี่ อันแรกอะใส่จุดหนึ่งไปให้ด้วยนะคะ เป็น passage ที่ สี่จุดหนึ่ง เนาะ ข้อ ยี่สิบห้า เขาบอกว่า me and my wife ตัวเนี้ยใช้ผิดใช้ไม่ถูกต้อง ทำไม คือจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งของอะไร คำตรงนี้ มันเป็นตำแหน่งของ subject ใช่ไหม ประธานของประโยคเนี่ย งั้นตัวที่จะใช้มันก็ควรจะเป็นคำสรรพนามที่ใช้เนี่ย มันก็ควรเป็นสรรพนามที่อยู่ในกลุ่มของ subject pronoun เนาะ แต่คำว่า me เนี่ย คำว่า me ใช่ subject pronoun ไหม ไม่ใช่นะคะ คำว่า me เป็น object pronoun ดังนั้นเมื่อมันเป็น object pronoun ตรง me เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ได้แน่นอน อ่ะ ดู ดูตัวเลือก ตัวเลือกไหนที่มันสามารถเป็น subject pronoun ได้ ข้อหนึ่งมี me เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอน สองมี me ก็ไม่ใช่แน่นอน ดังนั้นเหลือ สาม กับ สี่ นี่ สาม กับ สี่ ใช้อะไรที่มันเหมาะสม ใช้ข้อไหน อันนี้ในวัฒนธรรมของ ของเจ้าของภาษาเนาะ ของตะวันตก เขามักจะให้เกียรติคนอื่นของตัวเองก่อนตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะพูดถึงตัวเองกับใครเนี่ย เขาจะให้ เขาจะพูดถึงคนอื่น คนนั้นน่ะก่อน แล้วค่อยรวมตัวเองเข้าไป นั้นข้อที่ถูกนะคะ ถ้าจะแก้ให้ถูก ข้อนี้ก็ต้องแก้ด้วยข้อที่ สาม อืม ข้อนี้ที่ถูก เดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนสี สีชมพูสวยงาม เอ้า ทำไมมันซ้อนกันล่ะ นักเรียนบอกว่าสีเหลืองดีแล้วค่ะครู โอเค ต่อไป ยี่สิบหก ยี่สิบหก บอกว่า our son is in fifth grade ข้อนี้ง่ายมากเลย Our son ใช่ไหม ผิด ผิดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไร คำว่า son ตัวเนี้ย มันหมายถึงพระอาทิตย์ อืม มันหมายถึงพระอาทิตย์ แต่สิ่งที่เขาพูดคือ son ตัวนี้ เพราะฉะนั้น son ที่หมายถึงลูกชาย แล้วเขียนยังไงถึงจะถูก ดูคำไม่ยากเลย ในตัวเลือก ใช้ son ใช้กับ am ไม่ได้แน่นอน ใช้กับ was ก็ไม่ได้ เพราะอะไร verb ส่วนใหญ่ในในประโยค อ่า ดู verb ส่วนใหญ่เขาจะใช้อยู่ในรูปของ present แต่ was ตัวนี้เป็น past ดังนั้นตัดออก be ตัวนี้ใช้ไม่ถูก เขียนไม่ถูก งั้นก็มาพิจารณาว่า หนึ่ง กับ สอง เนี่ย อะไรที่มันถูก อะไรที่ถูกเหรอ ข้างหน้ามีให้คิด อ่า มันจุดใช่ไหม จุดแสดงว่าจบประโยค ไอ้ตัวเนี้ยขึ้นประโยคใหม่ เมื่อมันขึ้นประโยคใหม่ มันก็เขียน มันก็ควรจะเขียนแบบขึ้นต้นประโยคให้ถูกต้องด้วย งั้นข้อนี้ตอบสอง Our son is ข้อ <coughs> ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าไงต่อ three grade ผิด three grade ผิด แล้วแบบไหนถึงจะถูก สังเกตดูตัว ตัวแรก ข้างบน อันแรกเนี่ย เขาใช้ fifth grade นะ fifth grade ตัวนี้ แปลว่าชั้น เขาเรียก เหมือนกับชั้นป ห้า อะไรเงี้ย งั้นอันนี้ก็ three grade มัน มันเป็นการเขียนแบบเนี้ย มันเป็นการบอกลำดับ ใช่ไหมคะ เป็นการบอกลำดับ นั้นเมื่อมันเป็นการบอกลำดับปุ๊บ เราใช้ three grade อย่างเงี้ย ไอ้ three ตัวเนี้ย มันเป็น มันเป็นการบอกจำนวน ซึ่งมันคนละอย่าง พ่วงด้วยมี and เชื่อมอีก นั้นถ้าข้างหน้ามันบอกลำดับใช่ไหม ข้างหลังมันก็ต้องควรบอกลำดับด้วย ทีนี้ลำดับที่สาม ใครจำได้ ต้องใช้คำว่าอะไร ลำดับที่สาม อ่ะ ก็จะใช้ข้อสาม ผิดสี ใช้ข้อสามนะคะ คือ third grade อืม ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด อ่ะ ยี่สิบแปด ลืม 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 ลืมว่าขีดคำว่าอะไร เดี๋ยวดูตัวเลือก ดูตัวเลือกสิ ตัวเลือก we register our children อ่ะ แสดงว่าขีด ขีดทั้งหมดเลยนะคะ ขีดให้ด้วย we register เนี่ย our children ตรงนี้ ที่ผิด แก้ยังไงให้ถูก ดูก่อน we visited ประโยคเดิมนะคะ ประโยคตั้งต้นของมันคือ we visited we visited the elementary school when we register our children. อ่ะ we ในที่นี้หมายถึงใคร อืม ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็คือ my wife and I นั่นเอง we visited the elementary school when we ดังนั้นเป็นการบอกนะ บอกการกระทำว่าทำอันเนี้ยเมื่อไหร่เนาะ เพราะมันมีคำว่า when คือทำเมื่อไหร่ ก็เมื่อไหน ตรงเนี้ยมันผิดนะ ผิดยังไง สังเกตดูง่ายๆ ข้างหน้า verb ที่เขาใช้มี ed ใช้เป็น verb past แต่ประโยคข้างหลังที่มี when ที่อยู่หลัง when เนี่ย verb ที่เขาใช้เขียนแบบนี้มันอยู่ในรูปของ present อ่า ดังนั้นถ้ามันอยู่ในประโยคเดียวกันเนาะ มันก็ควรจะใช้ verb ใน tense เดียวกัน มาดูตัวเลือก ตัวเลือกไหนที่มันเป็น tense เดียวกัน กับคำว่า visited ข้อไหน เรียง เรียงประโยคก็เรียงปกติ คือเรียงประธาน ประธานก็คือ we กริยา แล้วก็กรรม เหมือนเดิม เพราะคำว่า register ต้องมีกรรม นั่นก็คือข้อ สอง นั่นเอง ข้อสอง ข้อ ยี่สิบแปด ไปแล้ว ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเก้า อ่ะ ดูแล้ว น่าจะเป็นที่เครื่องหมายเนาะ กับดูตัวเลือกนะ น่าจะเป็นเครื่องหมายที่ไม่ถูก เครื่องหมายกับคำเชื่อมตัวนี้ อ่า เขาบอกว่าไง ประโยคเดิมมันเริ่มจาก at At this conference we will be speaking to the teachers because we are both a little nervous about holding a conversation in English. มันมีกี่ประโยค เราเห็นตัวเชื่อม เราเห็น because เนี่ย ซึ่งมันเป็นตัวเชื่อมเนาะ มันเชื่อมประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองเข้าด้วยกัน ทีนี้ประโยคที่หนึ่งคือเริ่มตั้งแต่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะ We will be speaking to the to the teachers นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองคือ we are both a little nervous about holding a conversation in in English นะ บอกมาแบบนี้นี่แสดงว่าปกติไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแน่นอน นั้น อันแรกเกิดอีกอย่าง อันแรกเกิดอีกอย่าง อันที่สองก็เป็นอีกอย่าง ดูจากตัวเลือกดี ใช้คำเชื่อมตัวไหนดี มีคำว่าข้อที่หนึ่ง rather เนี่ย ปกติ rather จะไม่เอามาใช้เชื่อมประโยค because because น่าจะพิมพ์ซ้ำนะคะ มันซ้ำกันกับตัวที่มันผิด อ่ะ ทีนี้คำว่า unless unless แปลว่า เว้น เว้นแต่ว่า so แปลว่าดังนั้น ดังนั้นก็คือมันเป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหม ข้างหน้ากับข้างหลัง นั้น yet แปลว่า แต่นะคะ แต่ก็อะไรประมาณนี้แหละ อืม แต่ก็ ดังนั้นระหว่าง เราเอาไปเทียบในประโยคดู ว่าใช้อะไรแล้วมัน มันน่าจะสอดคล้องกับประโยคที่ให้มามากที่สุด We will be speaking to the teachers เราจะต้องคุยกับคุณครูใช่ไหม แล้วก็เราทั้งสองคน a little nervous ก็กังวลเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษด้วยงั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไง อืม มันก็เหมือนกับการ มัน มันขัดขัดแย้งแย้งกันนั่นแหละนะ มันตอบข้อสี่ เก่งจังเลย ตอบได้กี่ข้อเนี่ย สามสิบ อ่ะ ตัวเลือกข้อสุดท้าย สามสิบ บอกว่า we hoping อืม ใช้ไม่ถูกแน่นอน เราเห็น hoping ใช่ไหม คำว่า hoping อ่ะ มาจากคำว่า hope ที่แปลว่าหวังเนาะ หวัง หวังว่า หวังอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้เวลาที่เราใช้คำว่าหวังอ่ะ มันเป็นความคิดความรู้สึก คำกริยาที่มันแสดงถึงความคิดความรู้สึกเนี่ย บอกความคิด คำที่บอกความ คำกริยาที่บอกความคิดความรู้สึก มักใช้ในรูป มักใช้ มักใช้ tense ที่เป็น present นะ มักใช้เป็น present ถ้าใส่อย่างนี้ อืม ถ้ามันไม่ขยายมันก็เป็น present con ซึ่งถ้าเป็น present con มันก็ไม่ใช่ เพราะ present con มันต้องตามด้วย มันต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้า ดังนั้น ข้อที่ถูกเฉลยไปแล้วแหละเมื่อกี้ ข้อไหน อ่ะ ก็ต้องเป็นข้อที่หนึ่งนะ ใช้ hope เฉยๆ เพราะว่าอะไรคะ ประธานมันเป็น นี่ไง ประธาน we ใช่ไหม ประธานพหู ประธานพหูพจน์ ตามด้วย verb พหูพจน์ verb พหูพจน์คือ verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนั่นเอง อ่ะ อันนี้สำหรับ passage ที่ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ